สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอในหัวข้อการบริหารจัดการห้องเรียนในวิถีใหม่ จะเป็นอย่างไรนั้นตามมารับฟังกันเลยค่ะ การเรียนรู้ใหม่ในวิถี New Normal คำว่า New Normal หรือความปกติใหม่กำลังเป็นคำพาดหัวยอดนิยมบนโลกออนไลน์ การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตในหลากหลายมิติของคนทั่วโลก ตั้งแต่การทำงาน การรักษาสุขภาพ แม้แต่การศึกษาเองก็ต้องเผชิญกับภาวะของการปรับตัวครั้งใหญ่เช่นเดียวกัน และการเรียนรู้แบบออนไลน์กำลังจะกลายเป็นความปกติใหม่ของสังคมไทยมากขึ้น และการเรียนรู้แบบออนไลน์ก็ไม่ใช่แค่การสอนผ่านดิจิตัลแพลตฟอร์มเท่านั้น แต่การเรียนรู้วิถีใหม่นี้ยังมีอีกหลากหลายมิติให้เราต้องทำความเข้าใจค่ะ จากพื้นที่สาธารณะสู่พื้นที่ส่วนบุคคล การเปลี่ยนแปลงพื้นที่การเรียนรู้เป็นเรื่องที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบัน และนวัตกรรมที่สร้างสรรค์คอนเทนต์อำนวยความสะดวกการสอนได้แค่ปลายนิ้ว ทำให้เราสามารถเรียนรู้ทุกเนื้อหาได้จากทุกคน ทุกที่ ทุกเวลา แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าการปฏิสัมพันธ์ของคุณครูและนักเรียนจะลดน้อยลง ชุมชนแห่งการเรียนรู้ยังมีอยู่ แต่เปลี่ยนพื้นที่จากโรงเรียนสู่โทรศัพท์มือถือหรือเครื่องคอมพิวเตอร์เท่านั้น เราอาจคุ้นชินกับภาพห้องเรียนที่มีผู้เรียนจำนวนมากมารวมตัวกัน ใช้หนังสือเหมือนกัน สื่อประกอบการสอนเหมือนกัน และมีวิธีการประเมินผลเหมือนกัน เพื่อนำไปสู่เป้าหมายเดียวกัน ในการเรียนรู้วิถีใหม่นั้น เป้าหมายของการศึกษาอาจยังคงเดิม แต่ผู้เรียนสามารถใช้วิธีที่แตกต่างกันไปให้ถึงจุดหมายได้ เด็กบางคนอาจเรียนรู้ได้เร็วกว่า หากได้ดูภาพหรือวิดีโอ เด็กบางคนอาจชอบการฟังคุณครูบรรยาย เพราะรูปแบบการเรียนรู้ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แนวการเรียนการสอนที่เหมาะสม สอดคล้องกับ New Normal มีทั้งหมด สี่ แบบ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความพร้อมรวมถึงความเหมาะสมกับขนาดของแต่ละโรงเรียน ได้แก่ การเรียนผ่านระบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับโรงเรียนที่มีความพร้อมทั้งด้านระบบการเรียนการสอน และหลักสูตรสำหรับการเรียนผ่านระบบออนไลน์ ผู้เรียนมีความพร้อมในการเรียนผ่านระบบออนไลน์ และผู้ปกครองต่างมีความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือสนับสนุน รวมทั้งมีเครื่องมือสนับสนุนการเรียน เช่น คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต สมาร์ทโฟน และอินเทอร์เน็ต โดยการเรียนการสอนจำเป็นต้องพัฒนารูปแบบการเรียนให้มีความน่าสนใจ และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม เพื่อให้เกิดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งการเรียนแบบออนไลน์ที่ผ่านมามีหลายโรงเรียนนำร่องเปิดการเรียนแล้ว เพื่อให้นักเรียนผู้ปกครองและครูสามารถปรับตัวได้ สอง การเรียนในห้องเรียน เหมาะสำหรับโรงเรียนที่มีนักเรียนจำนวนไม่มาก และพื้นที่มากพอให้สามารถปฏิบัติตามนโยบาย Social Distancing เพื่อรักษาระยะห่างและการดูแลสุขอนามัยของนักเรียนได้อย่างเข้มข้นและเคร่งครัด ควบคู่กับการให้นักเรียนทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัย และหมั่นทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์ นอกจากนี้ทางโรงเรียนต้องหมั่นฆ่าเชื้อโรคทุกจุดในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดซ้ำ สาม การเรียนแบบผสมผสานออนไลน์และออฟไลน์ เหมาะสำหรับโรงเรียนขนาดใหญ่ที่มีจำนวนนักเรียนมาก และไม่มีประสบการณ์จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์มาก่อน โดยการแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นสองกลุ่ม เพื่อสลับวันให้นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนกลุ่มละสองวันต่อสัปดาห์ ในขณะที่สามวันที่เหลือให้นักเรียนเข้าเรียนผ่านระบบออนไลน์จากที่บ้าน เพื่อให้วันที่นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียน ทางโรงเรียนจะสามารถจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนแบบรักษาระยะห่างได้ รวมทั้งสามารถดูแลสุขอนามัยของผู้เรียนอย่างเข้มข้น และเพื่อการเรียนรู้ที่ได้ประสิทธิผล แนะนำให้โรงเรียนเลือกวิชาที่มีการปฏิบัติหรือต้องทำงานร่วมกัน มาจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน ในขณะที่วิชาอื่นให้จัดการเรียนการสอนผ่านออนไลน์ สี่ การเรียนโฮมสคูล คาดว่าการเรียนการสอนในรูปแบบนี้จะมีเพิ่มขึ้นในประเทศไทย เนื่องจากผู้ปกครองจะมีความกังวลเรื่องความปลอดภัยของบุตรหลานจากโรคภัยไข้เจ็บ มลพิษ มลภาวะ และภัยคุกคามอื่นๆ โดยผู้ปกครองจะมีบทบาทเป็นผู้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่เหมาะสมกับผู้เรียน ซึ่งอาจจะเป็นการเรียนคอร์สออนไลน์ ควบคู่กับการจัดครูเฉพาะวิชาเข้ามาสอนบ้าน ตอบโจทย์รูปแบบการเรียนรู้ของลูกมาประยุกต์กับหลักสูตรของกระทรวงการศึกษา ทั้งนี้การเรียนโฮมสคูลเหมาะกับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ และเด็กที่มีปัญหาโรคประจำตัวที่มีความเสี่ยงหากต้องออกไปเรียนที่โรงเรียน นอกจากแนวการเรียนการสอนที่เหมาะสมและสอดคล้องกับหลัก New Normal ทั้ง สี่ แบบแล้ว ทางกรมอนามัยก็ได้กำหนดมาตรการ New Normal ในโรงเรียน เพื่อช่วยให้นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน ปลอดภัยห่างไกลโควิดอีกด้วยค่ะ มาตรการรักษาความปลอดภัย New Normal ในโรงเรียน หนึ่ง ต้องมีการตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิทุกคนก่อนเข้าโรงเรียน สอง นักเรียนและคุณครูต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียน สาม ล้างมือบ่อยๆ มีช่วงเวลาและจุดบริการให้เด็กไปล้างมือ มีจุดล้างแอลกอฮอล์เจล และให้เด็กหลีกเลี่ยงจุดเสี่ยงสัมผัสร่วม เช่น ราวบันได ลูกบิด สี่ จัดโต๊ะเรียนให้มีระยะห่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตร ลดจำนวนนักเรียนต่อชั้นเรียน และเว้นระยะห่างของพื้นที่อื่นๆในโรงเรียน เช่น โรงอาหาร สนามเด็กเล่น ห้า มีการทำความสะอาดบ่อยขึ้น โดยเฉพาะห้องน้ำที่เด็กใช้ร่วมกัน จุดเสี่ยงสัมผัส เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ลูกบิด ราวบันได หก ลดกิจกรรมที่จะเกิดความแออัด เช่น การแข่งกีฬา หรือเหลื่อมเวลาในการจัดกิจกรรม เพื่อลดความเสี่ยงในการสัมผัสกัน เจ็ด ให้ผู้ปกครองปรับตัว ตั้งแต่การมาส่งลูก การเตรียมตัวลูกก่อนมาโรงเรียน และฝึกให้เด็กสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา และเข้าใจว่าต้องล้างมือและเว้นระยะห่างจากเพื่อน